จำไม่ได้แล้วผมขับรถมาน่าจะใช่
อืม
ไม่เป็นไรพวกนี้เดี๋ยวไปขายคืนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
มาจากที่ไหนนะพี่
สระแก้วครับ
อ๋อองค์นี้เลี่ยมเอ่อองค์นี้มาเปล่า
ตอนแรกอะผมจะเลี่ยมองค์นั้นนะฮะแต่ว่าผมไม่ยังไม่ได้เลี่ยมยังไม่ได้ใส่ไง
อืมเดี๋ยวผมดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะพี่นะ
ผมทำมาตั้งใจจะใส่อันนั้นล่ะ
อันนี้ อันนี้แบ่งพี่เข้ามานี่หนึ่งเหรียญ หนึ่ง สอง สาม สามเหรียญนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
รายการหนึ่งสาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อ่ะต่อ องค์นี้ พิมพ์เส้นได้นะพี่เนาะ
ครับ
องค์นี้ขอแปดพันได้ไหมพี่องค์นี้ นะ
ผมซื้อมาเกินเยอะเลยนะ
ขายได้แปดพัน
ผมซื้อมาหมื่นห้าหมื่นหกเลยนะ
อุ้ยช่วงไหนนานแล้วเหรอพี่
ซื้อตอนแพงใช่ซื้อตอนช่วงโควิดเดี๋ยวครับ ซื้อแพง
ได้ไหมพี่ราคานี้ เผื่อไปขายได้น่ากำไรหลักร้อยนะองค์เนี้ย
เอาเอาไป
นะองค์นี้ขอแปดพัน องค์ที่สอง
ขาดทุนเยอะขาดทุนไปครึ่งเลยแต่ละองค์ ตอนนั้นซื้อแพงอะยอมรับเลยยอมรับผมยอมรับเลยช่วงนี้ตกกันหมด
ช่วงนี้พระราคาลงเยอะเนาะพี่เนาะ ต่อไปเป็น แม่องค์นี้ผมก็ต้องต่ออีกอันเนี่ย
รถจอดข้างหน้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรพี่จอดได้ครับ
กลัวตำรวจ
จอดตำรวจไม่มีช่วงนี้ลูกค้าผมก็จอดหน้าร้านทุกคน
ครับ
อืม องค์นี้ไม่กล้าต่อพี่เลยวะ แต่พวกนี้ก็ไม่แพงแล้ว เนาะพี่เนาะ
ไม่แพง
หรือพี่จะขายไหมล่ะพวกนั้นนะ
ก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวลองถ้าคุยราคาก่อนนะอย่างที่ผมบอกอะถ้าแบบว่าผมไม่เจ็บมากผมผมก็แบ่งให้ไป
อืม
เพราะว่าผมผมก็คืนก็ได้อย่างผมบอกครับ
เออบางทีเราก็เกรงใจพี่เนาะให้พี่ไปที่นี่มั่ง พวกนี้มันก็ หลวงพ่อหงส์ หลวงปู่หงส์ เท่า
ซื้อตอนพีคด้วยตอนนั้นนะซื้อตอนพีค
<laughs> หลวงปู่หงส์กุศะเท่าไหร่ครับ
มันมีนวะกับทองแดงใช่ไหม
นวะเท่าไหร่
นวะผมตี หมื่นห้าแต่แต่พวกนี้ตีองค์ละแปดพัน
นวะหมื่นห้า นวะหูตัน ใช่ไหมครับ
นวะ มันมีนวะอยู่องค์ไหมอยู่ในกล่องเนี่ยใช่ใช่
อ่าองค์นี้ นวะตีหมื่นห้าโอ้
นั้นตีองค์ละแปด ซื้อตอนพีคตอนแพงหมด
เก้าสิบปีอะครับพี่
สิบปีปีสองหมื่นแบบนั้น
เก้าสิบปีสองหมื่น ผิวเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับ
เหรียญเก้า
แล้วพวกอย่างทองคำนี้กับตลับนี้ซื้อยังไงอ่ะ
ไหนครับพี่ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นทองคำ
รุ่นใหม่เหรอพี่รุ่นรุ่นไหน
ใช่ใช่ที่ที่ที่พี่หมุดท่าพระจันทร์สร้างอ่ะลูกพ่อต้องรวยอ่ะ
อ๋อลูกเอ่อลูกพ่อต้องรวย
ครับ
โอ้ยพี่ ผมไม่เป็นผมไม่รู้ว่าเขาซื้อราคาทองหรือเปล่ากว่าเขาจะซื้อราคาทอง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรฮะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมไม่ขายเป็นทองได้ไม่เป็นไร
เออใช่
เดี๋ยวผมไปขายเป็นทองได้
อืม พี่ให้พี่เขาหน่อย
ทีนี้มันเป็นทองกับตลับเพชรไง
อืม
เราก็เลยก็ถามก่อนแต่ว่ามัน ไปขายเป็นทองขายแยกตลับได้อยู่
อ่า เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไงไม่รู้
ผมเสียดายผมไม่ได้หยิบใบมาใบมันมีนะนี่มันมีใบหมด มีใบลงไว้ละเอียดหมดพอดีผมออกมาบ้านหลานเมื่อวานตอนเย็น
เอาพี่ไม่อยากไปกดราคาพี่เพราะทองมันขายได้อยู่แล้ว
ครับ
มันก็ต้องมีถึงหกเจ็ดหมื่นอะไรเนี่ย
มันแยกตลับขายน้ำหนักทองอะไรอยู่แต่วันนี้เรา
ถ้า เออเนาะพี่เนาะแล้วตลับเราไปขายต่างหากใช่ไหม
ใช่ ครับ
พี่พี่เราทำมาอย่างนี้แล้วอย่าไปขายเลยเสียดายมัน
อ่า
ตลับเพชรด้วย
มันจะใช้ตังค์ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันไหนอย่างผมบอกอ่ะอันไหนมันได้ราคาก็ไปได้แต่ไหนไม่ได้ราคาก็ขอเก็บไว้
อื ม หกหมื่นได้ไหม
ผมขอเจ็ดแล้วกันคุณเปิ้ล
เจ็ดหมื่น
ผมซื้อเกินเยอะเลยนะ
เกิน เกินราคาทองเยอะเลย
ผมซื้อเกินเยอะ
พี่เขาจะใช้เงินอย่าไปกดพี่เขา เนาะพี่เนาะ
เมื่อกี้ช่างได้กี่กรัมนะผมอยากจะรู้เหมือนกัน
รวมพลาสติกมันสิบห้า
สิบห้ากรัม
อืมรวมพลาสติกนะ
อืม
อันนี้ผมก็เผื่อราคาบวกไปแล้วนั่นนะ
มันแพงตลับไง
พี่เหรียญนี้สิบหกได้ไหมครับ
ไม่ได้จริงพี่อันนี้ผมซื้อมาสามสิบสองนะผมเอาที่ยี่สิบนะ
ได้เท่าไหร่ลดหน่อย อืมอย่าให้ถึงยี่สิบเลยพี่ตัวหนังสือขยื่นเยอะเลย
มัน ขาดเยอะครับคุณเปิ้ลถ้าอย่างนั้น
ข้างบนแบบตัวหนังสือแบบ ปั๊มไม่เต็มอ่ะ เอาสิบแปดแล้วกันพี่เหรียญนี้เนาะ ต่อสองพันเอง
อันนี้แล้วกันถ้าผมต่อนี้สิบแปดนี่ผมขอหกสิบห้าได้ไหม
โอ้ยอันนี้นี่มัน อืมให้ให้เกินราคาทองไปแล้ว
อันนี้เอาขอหกสิบสองแล้วกันเอาหกสิบสองแล้วกันให้มันลงไปเป็นตัวกลมๆเอาไปผมผม
อ่าสิบแปด อ่า อ่าพี่ก็ขอ
ขายไปผมจะได้ไม่ต้องไปไปที่อื่น
ขยับอันนี้ขึ้นมา
เป็นตัวกลมๆไป
อ่า สิบแปดกับหกสิบสองรวมเป็นเท่าไหร่ครับ
แปดสิบ แปดสิบ
แปดหมื่นเนาะพี่เนาะ
อันนี้คุณเปิ้ลไปแยกขายก็กำไรขายขายตลับอย่างเดียวก็น่าจะมีสี่หมื่นแล้วล่ะ
สาม
เพราะว่าตลับ
ไอ้ไอ้ตลับนี้เราต้องมองว่าเขามีเหรียญใส่หรือเปล่าเขาไม่มีเขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าไอ้ไซส์เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันเป็นไซส์ที่บังคับว่าต้องใส่เหรียญนี้ไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ผมซื้อมาจริงๆอะแสนหนึ่งนะทั้งพระทั้งตลับ
มันไม่ง่าย อืมอืมตลับนี้เพชรนี้มันเพชรแท้ไหมครับ
เพชรแท้ครับเพชรแท้
อืมเออเอาแปดหมื่นคู่นี้เอารวม ไอ้พวกนี้อย่าเหลืออันนี้แล้ว อืมเราไม่อยากต่อพี่ เอาพี่เก็บหน่อย
ไม่เป็นไร ครับ
เอาผมรวมนี้นะ
ครับครับครับ
ทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บวก แปดพันบวกแปดหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน
ให้ผมสักสองถ้วนไม่ได้เหรอครับ เรื่องให้ผมนิดนึง
โอ้โห อืมยังขอเพิ่มอีก ขอเพิ่มอะไรพี่เขามีแต่คนขายต่อเอ้ยคนซื้อต่อนี้คนขายขอเพิ่มเอานะเดี๋ยวดูให้ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นอะไรนะครับ
อันปาก้า
ตาปากกาผมตีสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
แต่พูดชุดนี้ไม่ได้เอาใช่ไหมครับ
เออพวกนี้มันราคามันไม่ไหวดิพี่ผมไม่อยากผมไม่อยากให้พี่ขาดทุน
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันปาก้า อันนี้หน้าผากสามเส้นครึ่ง
ใช่ครับ
พี่เขาเปิด เปิดสองหมื่น
สองหมื่นห้าครับ
เปิดสองหมื่นห้าโอ้ หลวงปู่ทวด ราคาได้
เอางี้ไปสองหมื่นสองคุณเปิ้ลมันจะได้เป็นตัวเลขกลมๆจะได้เป็นสองแสนสอง
ชั่วโมงนี้โอ้พี่เอ้ย
ครับบางทีอาจจะเก็บพระไว้แล้วไปขายตลับขายกรอบทอง เก็บพระไว้
อืม ตรงนี้
มันมาช่วงจังหวะไม่ดีแต่อะไรก็อย่างว่านะครับมันเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ต้องขายกันหมด
อืมถ้าเอาอันนี้ เอาอันนี้ของพี่เขาดีกว่ามั้ง
ได้ห่วงเชื่อมนี้ซื้อได้เท่าไหร่ครับคุณเปิ้ล
ผมว่าเหรียญนี้ผมมองเป็นพัดล้างผิวไงผมก็เลยไม่อยาก
อ๋อ
มีพี่
ไม่เป็นไรนะ
อืม
ผมขายขายคืนพอดี เพราะว่าในใบก็ลงมาก็ไม่ได้ลงก็ล้างถ้าล้างเรายิ่งขายคืนง่าย
ขายคืน อันนี้รุ่นนี้ก็ลงพี่ก็ต้องขาดทุนอยู่แล้วไม่อยากซื้อพี่ละ อันไหนที่พี่ขาดทุนเยอะๆองค์นี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นอะไรครับ
หนึ่งเจ็ด
อ๋ออันนั้นห้าแตกอันนั้นผมตีไว้สิบแปดนะครับ
ห้าแตกหน้าไม่สวย
ห้าแตก
พี่ก็ตีหมื่นแปด อันนี้หลวงปู่ดูรุ่นนี้เท่าไหร่พี่
อันนั้นแปดพันครับ
ตีไว้แปดพันพี่ก็ตีราคา รูปเหมือนนะครับ
อันนั้นสามสามหมื่นครับอันนั้นน้ำหวานนะครับ
ภาพพี่เขาสวยแต่ราคาปัจจุบันมันไม่ได้แค่นั้นเอง เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
สะดือธรรมดา อันนี้ ตอนนี้มี มีสองอย่างคือ หาเพิ่มแล้วก็หรือไม่ก็ต้องเพิ่มให้พี่เขาสองพันเนาะจะเอาแบบไหน เฮ้ยพี่อันนี้ตีราคาใหม่ให้หน่อยราคานั้นผมว่าไม่ถึง
เมื่อกี้ผมเปิดคุณเปิ้ลไว้สามสิบเหรอ
ห้าสิบห้า อืมมันไม่ได้หรอกพี่มันเป็นบล็อกธรรมดาเลยนะ
โอ้ยสลับกำแพง
ธรรมดาเลยอ่ะ ไม่ได้บล็อกอะไรเลยพี่
เอายี่ห้าไปแล้วกันคุณเปิ้ลนะผมตัดใจแล้ว
พี่ก็เอายี่สิบห้าเดี๋ยวนะครับ
ขาดทุนเยอะเลยนะ ทั้งผ้ากับกรอบนี่มันทำมัน
เดี๋ยวนะ
สามสิบห้าสามสิบหก
พี่ก็เอายี่สิบห้า
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปส่งคืนเปลี่ยนด้านร้านนะผมก็ไม่ได้
อ่าโอเคอ่ะผมจบนี้แล้วบวกนี้เลยนะพี่จะขอผมเพิ่มนะครับพี่นะ
ครับครับ
อันนี้ผมไม่ต่อพี่เอายี่สิบห้ารวมเป็น หนึ่งแสน เก้าหมื่นแปดพันบวกสองหมื่นห้า สองแสนสองหมื่นสามพัน
ครับ
นะพี่เนาะ
โอเคได้
อ่ะจบที่สองแสน สามหมื่นสามพัน
คุณเปิ้ลไม่ซื้ออันนี้ไปใส่อันนี้ครับ ผมก็ตอนแรกผมจะทำมันใส่อันนั้นนะผมพูดจริงๆลองดูลองดูไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ผมก็เก่าจะไปแกะพวกนี้ขายรวมขายขายเป็นกระเบิด
เอาแย่ผม ผมไม่รู้ พี่พี่ พี่ขายยังไงล่ะ พี่ขายยังไงล่ะ
ผมทำมามัน มันสิบกรัมสิบกรัม
ครับ
ผมทำมาประมาณสองสองหมื่นแปด
พี่
ตอนผมทำทองถูกด้วยนะคุณเปิ้ล
อ่ะเดี๋ยว <laughs> จดนี้ก่อนนะอ่ะพี่
คุณเปิ้ลลองชั่งดูก่อน ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวบอกให้พี่ใหม่ก็ได้นี่หว่า องค์สุดท้ายสองห้า อ่า พี่เอาเท่าไหร่นะผมจะคำนวณ
ก็ เออ ผมเอาสองแปดแล้วกัน
สองหมื่นแปด
ตอนผมทำผมทำราคาเนี่ยแต่ผมทำตอนทองถูกนะ
<laughs> ครับเดี๋ยวผมผมคำนวณให้ครับพี่
ผมทำตอนทองถูก
น้ำหนักเก้าจุดสี่ พี่ก็สองแปดหาร เก้าจุดสี่
ตอนนั้นผมทำทองมันประมาณสองสองสองพันห้าสองพันหก
ตกตกสองพันเก้าโอ้ยพี่ไม่ได้หรอก อืม มันอยู่ประมาณ วันนี้เท่าไหร่ครับ วันนี้เท่าไหร่เฮีย
หกสิบสาม
ขึ้นมานะเออขึ้นมาหน่อย
ขึ้น ขึ้นมา ผมเสียดายเมื่อวันก่อนให้ลูกไปขายทองแท่งสองบาทได้หกหมื่นหนึ่ง พอมาสองวันขึ้นมาสองพัน
ตอนหกหมื่นเจ็ดซื้อเลยพี่
ซื้อ ผมซื้อตั้งแต่ตอนสี่หมื่นกว่านะฮะ
อ๋อหกหมื่นเจ็ด
แฟนเขาซื้อเก็บเก็บไว้พอดี
นึกว่าจะขึ้นอีก
เราผมซื้อสี่หมื่นกว่าอีกตอนนั้นอ่ะแล้วก็เราเก็บไว้ไง
เฮียโอ้ย ขึ้นมาหกหมื่นสี่แล้วขึ้นขึ้นมาตั้งเก้าร้อยวันเนี้ย
ครับ ให้ลูกชายไปขายเมื่อวันก่อนได้หกหมื่นหนึ่งบอกเสียดายเราจะใช้ตังค์พอดี
หกสี่ อืม อันนี้ทองนี้ที่ไหนครับ
อันนี้ทองร้านที่จันทบุรีเลยครับอันเนี้ย
ทองสำเร็จไหม
ผมทำที่จันทร์ ไม่ไม่ฮะร้านทางทำ
อืม
ผมสั่งทำเลย
เท่าไหร่เฮียเอายี่สิบแปดใช่ไหม
ครับ
สูสีอ่ะผมเอา
ผมทำตอนทองถูกนะพูดจริงผมจะทำมาใส่อันเนี้ยแล้วผมไม่ได้คิด
ตอนนี้มันได้แค่นี้แหละเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เรามันไม่ได้หรอก
ใช่
เอาจบแล้วเอาเฮียเก็บเลยครับ
ครับ
เป็น ทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บวกแปดพันบวก แปดหมื่น บวกสองหมื่นห้า บวกสองหมื่นแปด สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเดี๋ยวเฮียทวนนะ
โอเคครับไม่เป็นไรกด
สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ่ะเฮียรวมนี้ครับ
ใช่เลยครับไม่เป็นไร
จะได้ตรงกัน
บวก แปดพัน บวก อันนี้น่าแปดหมื่นนะครับ
ครับ
บวก สองหมื่นห้าบวกสองหมื่นแปด นะครับผมบวกผิด อ๋อน่าจะบวกกันแล้ว
<laughs> เอาเฮียบอกใหม่
พันบวก
พี่แป๊บหนึ่งนะครับ
บวกสองหมื่นห้าบวก สองหมื่นแปด โอเคครับ
สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่